คุณเชื่อไหมเราทุกคนคือผู้พยากรณ์ คุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะ เราทุกคนคือผู้พยากรณ์เราทุกคนชอบทำนายชีวิตตัวเองอยู่แล้ว อารมณ์เนี่ยนะคะมันเป็นการกระตุ้นการทำนายของสมองว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นเราทุกคนจึงใช้ต้นทุนจากประสบการณ์ในการทำนายให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริง อาทิเช่น ว่า ฉันคิดว่า ฉันสัมผัสได้ว่าเมื่อเกิดสิ่งนี้ในความมืด มันจะต้องเกิดสิ่งนั้นตามมาอย่างแน่นอน และนี่คือการทำนายจากสมองผ่านประสบการณ์ของเรา เมื่อครั้งยังเยาว์วัยเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมา งั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่า คนที่ดูในคลิปนี้อยู่นะคะ คุณชอบทำนาย ประมวลภาพในสมองและทำนายกับตัวเอง คุณชอบทำนาย แบบไหนเออไปอย่างนี้ดีกว่า <laughs> แบบไหนคะ มาฟังกันคุณเป็นคนยังไงเนี้ย ช่วยคอมเมนต์หน่อยเด้อว่ามันแบบเฮ้ยใช่ปะวะ <laughs> เวลาที่ชีวิตดี ชีวิตเหมือนฟ้าประทานทุกสิ่งทุกอย่างเบิกบานได้ดั่งใจทางโล่งโปร่งสบายเหมือนกับโรยด้วยกลีบกุหลาบ มันจะดีไม่สุดเพราะกูทำนายไว้เลยว่าในอนาคตเนี่ยแม่งต้องมีเรื่องเกิดขึ้น เดี๋ยวเงินที่มาแม่งก็ต้องทุกขลาภหมดไปเชี่ยเอ้ยเชส คุณทำนายไว้แล้วดังนั้นมันจึงเกิดขึ้น แล้วคุณก็ยังทำนายว่าพอตอนนี้ความรักมันดีเดี๋ยวแม่งมีปัญหา การเงินดีเดี๋ยวแม่งมีคนมายืมเดี๋ยวกูโดนโกงแน่เลย เดี๋ยวก็ต้องมีคนมายืมให้กูต้องเสียทรัพย์อย่างงู้นอย่างนี้ คิดไปก่อนจินตนากรไปก่อนและทำนายให้กับตัวเองเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยจ้ะเธอจ๋า ดังนั้นมาต่อกันถ้าคุณสร้างประสบการณ์ในการทำนายที่ดีล่ะ ถ้าเราไม่คิดในเชิงลบ ถ้าเราไม่มองภาพว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้น อยู่กับปัจจุบันและมีความสุขมากที่สุด พรที่คุณได้รับสิ่งที่คุณได้มาดีๆ จะมีปัญหาอีกไหมไปดูดิ นั่น คุณฟังเปิ้ลนะคะ อยู่เย็นเป็นพอนิ่งให้ได้นะคะไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี เงินของเราเก็บเอาไว้ ถึงแม้ช่วงนี้ชีวิตมันจะไม่โลดโผนอะไรที่มีอยู่ถือว่าดีให้มองสิ่งที่มีอย่ามองสิ่งที่ขาดแคลนนะคะ คุณน่ะชอบระแวงมากจนเกินไปพอระแวงมากคุณก็ไปดึงดูดเอาสิ่งเหล่านั้นให้มันเกิดขึ้นค่ะดังนั้นเมื่อคุณทำตามวิธีขั้นนี้แล้วนะคะชีวิตของคุณจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลย เพราะอะไรเพราะคุณทำนายแล้วว่าต่อไปนี้ชีวิตกูจะดีไม่หยุดเห็นไหม ต่อไปนี้ชีวิตกูจะดีไม่หยุดแล้วยังไงต่อ งานการก็จะประสบความสำเร็จเฮ้ยดีว่ะราศีสิงห์ต้องเข้าแล้วนะทีนี้ มันอาจจะช้าหน่อยนะช้าๆได้พลาเล่มงามเฮ้ยมันจริงเสมอ ดังนั้น ถ้าคุณจะทำนายอะไรกับตัวเองช่วยทำนายไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ แต่การทำนายในเชิงวิเคราะห์โดยใช้อารมณ์และเหตุผลเข้ามาร่วมด้วย มันจะต้องเกิดขึ้นและจำเป็นต้องเกิดในกรณีที่ เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่น่าเสียวน่าขวานค่ะคุณสามารถทำนายอย่างนั้นได้ค่ะเพื่อที่สมองของเราจะหาทางป้องกันกลไกจากความตื่นกลัวความอันตรายต่างๆให้คุณได้หนีรอดปลอดภัยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังจนจบคลิปหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะคะ